าม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราเราทุกคนกำลังอยู่ในร้านแฮมเบอร์เกอร์
เหรอ
สั่งอะไรดี
สั่งอะไรดีอ่ะกินอะไร
เอาแฮมเบอร์เกอร์ไหม
เบอร์เกอร์เนื้อก็ได้
อ่าฮะ
อ่า
วันนี้วันนี้ว่าเราเลี้ยงแมวด้วยอยู่ข้างหลังคุณ
โอ้
ตอนนี้เราเรียนทำเสร็จแล้ว
อืม ไหนครับ
เอาไว้ไปเลยไม่อยาก
ไหนครับ นี่เหรอ
อ่าฮะ
อืม
เหลือเหลือแค่ที่ดิน
ที่ดินอะไรอ่ะ
ที่ที่ดินเอาไว้เป็นขนมปัง
อืม
เอาไหนเดี๋ยวเวขอนี่
ปั้นเป็นขนมปังโปะเหรอ
เดี๋ยวเวไปเอาชายมาเพิ่ม
อื
ไปเอาทรายมาเพิ่ม
ม
อืม
อืม น่ากินไหมน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายถ่ายอย่างเดียวอย่าเพิ่งกินรอตอน
อืม
เช้ามืด
เหรอ
พอ มืดแล้วแล้วก็เข้านอนแล้วพอมาเช้าแล้วออกมาหลังบ้าน
อืม
แล้ว แล้วก็กินเลยเพราะมันแห้งแล้ว
เอาเหรอ
เอาออกมาได้
นานจัง อบนานเหรอ
อบนาน
อืม
ขอที่จับปิดมันหน่อยได้
เสร็จยังครับ
บะ ใกล้จะเสร็จแล้วแล้วแล้วต้องทำอะไรต่อไอเว ต่อไปอะไร
อืม
เออไม่รู้ ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือแค่ขนมปังเอาอีก
อืม
ขอนี่หน่อย ดูนี่ไม่ต้องกระบังด้วยโอ้โอ้โอ้
อืม อืม
โอ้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 
แล้วอันนั้นกวาดอะไรอะลูก
โอ้โอ้กวาด
เชฟกวาดทำอะไร
กวาด กวาดขนมปัง
เอาเหรอ
ขนมปังเป็นขี้ดินไม่ใช่ขี้ดินมันก็เป็นขี้ดินแต่พอแห้งแล้วแล้วพรุ่งนี้เช้ามันก็จะกลายเป็นแบบขนมปังอย่างนี้
โอ้โอ้ โอเค
กำลังทำเสร็จแล้ว
เออ
บ๊ายบาย
บายบายเหรออ่ะ
บ๊ายบาย
บายบาย
กดรับไลค์
อ่ะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
แล้วไงต่อครับ
บ๊ายบาย
อืมอ่ะโอเคโอเค
บ๊ายบาย